Read for Family สวัสดีค่ะ Read for Family ในคลิปนี้มีเจจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่า หนึ่ง ปีที่ลาออกจากโรงเรียนในช่วงโควิด แล้วมาทำโฮมสคูลเราทำอะไรไปบ้าง มันโอเคไหม ตัดสินใจผิดหรือเปล่านะคะ จะบอกว่าโฮมสคูลเนี่ยมันเป็นการศึกษาแบบ tailor-made ค่ะ เราก็ออกแบบให้มันตรงกับบริบทของบ้านเรานะคะ และสิ่งที่คิดว่ามันจะดีกับลูกทั้งปัจจุบันและก็อนาคต คลิปนี้ก็เป็นคลิปพิเศษ เพราะว่ามีเจอยากจะให้ทุกคนได้เห็นภาพไปด้วยกันนะคะ ว่าเราทำอะไรกันบ้างในหนึ่งปีที่ผ่านมา หลักๆนะคะ เราก็จะใช้หลักสูตร Homeschool ออนไลน์ของอเมริกาที่ชื่อว่า แอล ยู โอ เอ ค่ะ อันนี้มีคลิปแยกต่างหากไว้แล้วนะคะ และมีเจก็เป็นคนสอนภาษาไทยให้ลูก ส่วนภาษาจีนลูกก็เรียนออนไลน์นะคะ แล้วเราก็ยังมีกิจกรรมต่างๆที่ทำในกรุงเทพนะคะ เสริมเข้าไป ตารางหลักๆช่วงเช้าก็จะเรียนหนังสือที่บ้านนะคะ ส่วนช่วงบ่ายก็ดีไซน์ให้เป็นการออกไปทำกิจกรรมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนทำอาหารนะคะ ไปเล่นกีฬาอย่างเช่นไอซ์สเก็ต เรียนดนตรีเล่นคีย์บอร์ด แล้วก็มีศิลปะปั้นดินวาดรูปนะคะ แต่จุดเด่นในครอบครัวของมิเจนะ คิดว่าเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวค่ะ คือเราเน้นการเรียนรู้แบบตลอดเวลา การเรียนรู้ที่เป็นวิถีชีวิตและให้เด็กได้มีประสบการณ์ตรงในสิ่งนั้นนะคะ ผ่านการรับรู้จากประสาทสัมผัสหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นตา หู การสัมผัส การชิมลิ้มรสนะคะ คือใช้ทุกส่วนของร่างกายเนี่ยในการเรียนรู้ แล้วเราก็มีทริปต่างๆมากมายนะ อาจจะพูดได้ไม่หมดนะคะ ก็จะคัดเอามาในสิ่งที่คิดว่าชอบแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนฟังนะคะ คือมันมีช่วงหนึ่งค่ะที่เราได้ไปอยู่ที่ประจวบเนี่ย สองสาม เดือนนะคะ แล้วช่วงนั้นเนี่ยก็ได้ท่องเที่ยวแทบทุกอำเภอเลยก็ว่าได้นะคะ หลักๆเนี่ยเราจะอยู่ที่ปราณบุรีนะคะ แล้วทริปแรกที่เราประเดิมก็คือการเหมาเรือไปตกหมึกค่ะ ก็คือเราเดินอยู่บนชายหาดเนี่ยนานเป็นเดือนๆนะ แล้วก็สังเกตเอ๊ะชายฝั่งเนี่ยออกไปไม่ไกลนะคะ มันจะมีเรือที่แบบเปิดไฟเขียวๆเนี่ยลอยอยู่ในน้ำนะคะ เราก็คิดว่าเออเขาไปทำอะไรกันนะ แล้วเราก็อยากจะเช่าเรือเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นการเช่าเรือออกไปดูการตกหมึกนะคะ โอ้โห เราไปนั่งอยู่เป็นเรือลำน้อยๆนะคะ แล้วก็ไปเจอเพื่อนในแต่ละลำนะ เขาก็เล่ามีเรือได้ยังไง ประสบการณ์เขาทำอะไรมา แล้วเวลาที่เขาจะ จอดเรือนิ่งๆเนี่ยเขาต้องหาทำเลตรงไหนนะคะแล้วตอนที่เราไปเนี่ยเราก็ไปเจอเรืออีกลำหนึ่งเป็นเพื่อนกันกับเขาที่ตกปลากระเบนได้นะคะก็เห็นปลากระเบนแบบสดๆเลยนะเขาก็ย้ายเข้ามาอยู่ในเรือเรานะคะอันนี้เป็นทริปแรกค่ะที่เราเนี่ยได้ไปดูในทะเลนะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็ไปเที่ยววนอุทยานปราณบุรีอันนี้อยากบอกเลยว่าสวยมากสวยจริงๆคือเข้าไปเนี่ยเหมือนหลุดโลกเลยนะคะเข้าไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งแล้วมันเป็นสีเขียวที่แบบสดชื่นอ่ะมันทำให้เกิดความสดชื่นเคยได้ยินไหมคะธรรมชาติบำบัดแบบนั้นเลยค่ะแค่เข้าไปก็มีความสุขแล้วนะคะแล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่มันมีรากของป่าโกงกางอ่ะที่มันระโยงระยางมันเป็นเหมือนฉากในการ์ตูนแอนิเมชันเลยนะสวยงามมากเลยนะคะอันนี้อยากจะแนะนำให้แบบมาเที่ยวกันนะคะ ทีนี้เราก็ไปอีกที่หนึ่งคือเปิดประเดิมอีกปีนผาเป็นครั้งแรกค่ะพาลูกเนี่ยปีนผานะคะเป็นเนินเขาเล็กๆนะคะแต่มันไม่ได้เตี้ยนะคือเดินไปก็เป็นชั่วโมงเหมือนกันอะขึ้นไปถึงยอดนะคะโอ้บางทีก็ชันนะแล้วก็เป็นหินอะไรต่างๆก็เกาะเกาะไปเรื่อยๆคือตรงตีนผาเนี่ยมันจะมีลิงด้วยอะแล้วลิงเนี่ยมันก็จะมาหาอาหารแถวนั้นนะคะเพราะฉะนั้นถังขยะของเขาเนี่ยมันจะเป็นลวดเลยที่แบบห้ามลิงเข้าไปคุ้ยนะคะเราปีนขึ้นไปถึงบนสุดนะคะขึ้นไปเห็นวิวโอ้โหกว้างและสวยมากเห็นชายหาดยาวไกลมากของประจวบนะคะแล้วมองไปรอบๆเนี่ยเห็นภูเขาอะค่ะมันสมกับชื่อเลยคือสามร้อยยอดเห็นยอดเล็กยอดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นแนวไปเลยนะคะเป็นที่ที่น่าเที่ยวมากค่ะทีนี้ก็เป็นกิจกรรมแรกที่ลูกได้ปีนผาด้วยความที่ลูกเนี่ยชอบและติดใจนะคะทีนี้ค่ะเราพากันไปถ้ำพระยานครนะคะอยู่ที่สามร้อยยอดเหมือนกันแต่อันนี้มันไม่ใช่เบสิกเหมือนผาแดงแล้วนะคะมันจะขยับความยากขึ้นไปเพราะว่าถ้ำเนี่ยมันต้องข้ามเขานะไปสองลูกด้วยกันขึ้นลงหนึ่งลูกอ่ะก็เดินทางลาดนะคะหลังจากนั้นก็ขึ้นลงไปลูกที่สองนะคะถึงจะเข้าถ้ำได้ในถ้ำเนี่ยบรรยากาศก็เย็นนะคะแล้วก็จะมีศาลาที่พระยานครเนี่ยเคยมาพำนักนะคะแล้วก็ให้คนมาสร้างเอาไว้มันเป็นฉากที่สวยงามมากเหมือนกับเคยดูในรีวิวของคนญี่ปุ่นนะคะว่าฉากนี้มันอยู่ในแอนิเมชันเรื่องนึงและคนญี่ปุ่นก็บอกว่าเฮ้ยมันมีจริงเหรอสถานที่นี้นะคะมันมีจริงอยู่ในสามร้อยยอดค่ะก็คือถ้ำพระยานครนี้เองนะคะเราก็เห็นหินงอกหินย้อยอยู่เป็นจุดๆนะคะ หลังจากนั้นพอออกมาค่ะ ข้ามหนึ่งลูกออกมาเรียบร้อยแล้วเจ้าลูกชายนะคะ อยากกลับเข้าไปใหม่โอ้ยแม่เกือบจะเป็นลมนะคะ ขึ้นลงเป็นรอบที่สี่ค่ะ เข้าไปในถ้ำนะคะ แล้วก็ขึ้นลงเป็นรอบที่ห้าออกมาจากถ้ำนะคะ ทีนี้ออกมาได้แค่ลูกเดียวค่ะไม่ไหวแล้วนะคะ เราก็เลยเช่าเรือ มันจะมีเรือที่บริการลัดลูกแรกได้ ไม่ต้องข้ามภูเขาก็ได้ก็คือนั่งเรือข้ามมานะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปอีกอำเภอหนึ่งค่ะ คือบางสะพาน ไปดูไม้จันนะคะ ก็คือเป็นเกี่ยวกับพระราชประวัติในเรื่องของงานพระราชพิธีของรัชกาลที่เก้านะคะ เป็นไม้จันแล้วก็มีนิทรรศการที่ทำเอาไว้อยู่นะคะ ระหว่างที่เราเดินเข้าไปเนี่ยมันเป็นทางเดินชมธรรมชาติที่มีเจ้าหน้าที่พาไป เราก็เห็นพืชพันธุ์ไม้ต่างๆ แล้วก็เห็นรอยทางของช้างป่านะคะ ที่มันเดินผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็ชี้ดูว่าเนี่ยมันผ่านมาทางนี้แล้วมันก็เอาตัวมันน่ะถูกับต้นไม้ด้วยความคันนะคะ เราก็จะเห็นไม้ในจุดที่มันถูเนี่ยจะผิวลื่นนะคะ ผิวเรียบ หลังจากนั้นนะคะ เราเข้าป่าต่อไปอีกค่ะ เราไปดูช้างป่าที่อำเภอกุยบุรีนะคะ เป็นอุทยานแห่งชาติค่ะ ครั้งนี้เนี่ยนั่งหลังรถกระบะนะคะ เข้าไปเป็นชั่วโมงเลยค่ะ ไปดูช้างป่านะคะ มีเป็นร้อยตัวเลย แต่เขาจะไม่เปิดเผยตัวให้เราดูง่ายๆนะคะ เราต้องแอบดูเขานะคะ เวลาเขาเห็นเราเนี่ยเขาก็จะหลบนะคะ แล้วก็มีเก้งมีกวางด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราออกจากป่าค่ะ เราไปดำน้ำบ้าง เราก็เหมาลำอีกนะคะ เช่าเรือไปดูเกาะทะลุนะคะ แถวนั้นเนี่ยก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า เออมันมีปะการังให้ดำนะที่ประจวบคีรีขันธ์เนี่ยอยู่แถวบางสะพานนะคะ บางสะพานน้อย เป็นเกาะทะลุที่มีถ้ำทะลุสองฝั่ง เราก็จะมองเห็นสองด้านของเกาะนะคะ เราก็ไปนั่งทานข้าวนะคะ คนเรือก็เอาข้าวไปให้เรานั่งกินบนเกาะ เสร็จแล้วก็เก็บขยะอะไรเงี้ยออกมานะคะแล้วตรงนั้นเนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือสาหร่ายทะเลค่ะ ที่มันมีปลานีโม่ปลาการ์ตูนนะคะ แต่สาหร่ายนั้นนะมีลักษณะพิเศษคือมันจะเป็นสีม่วงค่ะ มันไม่เหมือนสาหร่ายที่อื่นนะคะนะอันนี้ก็เป็นแบบโอ้ประสบการณ์ในการดำน้ำที่นานมากนะคะ พอขึ้นมาอีกทีนึงนะคะ ขาดำเป็นแถบเลยนะคะ พอออกมาจากดำน้ำนะคะ เราก็ขับรถค่ะไปชมผาแดงตรงบางสะพานน้อยนะคะเป็นผาที่มีสีแดงนะคะ เป็นระยะทางยาวพอสมควร แล้วก็จะมีโขดหินตั้งอยู่เป็นหย่อมๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็มาดูพิพิธภัณฑ์ว่ากอค่ะ เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ ซึ่งมันจะเป็นอาณาบริเวณเดียวกับอุทยานวิทยาศาสตร์ พระจอมเกล้านวากอนะคะ อันนี้เล่าให้ฟังในหมวดของประจวบคีรีขันธ์จังหวัดเดียวนะ คือไปแบบอยู่ สองสาม เดือนจนเที่ยวครบทุกอำเภอแล้วนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็มาที่จันทบุรีค่ะแล้วก็ไปเพชรบุรี เป็นที่ที่แรกนะคะที่เราเนี่ยพากันไปขี่ เอ ที วี อุ้ยมันมากรู้สึกอะดรีนาลีนพลุ่งพล่านนะคะเขาพาเราเข้ารกเข้าพงไปเลยค่ะไปตามทางของเขาอะคือมีแอ่งน้ำอะไรสารพัดเลยนะโอ้ยสุดๆนะคะเป็นครั้งแรกที่มีเจเนี่ยขี่ เอ ที วี แล้วลูกก็มีประสบการณ์แล้วก็ชอบมากนะคะพอเรากลับมากรุงเทพนะคะเราก็ไปฟาร์มค่ะคือจะสังเกตว่ามิเจเนี่ยจะพาลูกส่วนใหญ่จะไปเน้นธรรมชาติพาไป adventure นิดหน่อยนะคะเพราะว่าอ่านมาจากหนังสือของอาจารย์หมออุมาพรบอกว่าเด็กเนี่ยควรจะใกล้ชิดธรรมชาติควรจะได้แบบ active นะคะมันจะทำให้จิตใจของเขาเนี่ยดีนะมีคุณภาพจิตใจที่ดีคือ อี คิว อ่ะมันช่วยเสริมในเรื่อง อี คิว มันทำให้ร่างกายกระฉับกระเฉงนะคะเป็นเด็กที่แคล่วคล่องว่องไวซึ่งร่างกายจิตใจก็ส่งผลกับสติปัญญาด้วยนะคะซึ่งทริปบางกระเจ้าเนี่ยมันก็ใกล้กรุงเทพนะคะเป็นแบบฟาร์มที่อยู่ในเมืองอะค่ะมันอยู่ในพื้นที่กรุงเทพถ้ามาจากคลองเตยสามารถนั่งเรือข้ามไปแล้วก็ไปเช่าจักรยานก็ได้แต่ว่าอันเนี้ยเราขับรถอ้อมไปนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปน่านค่ะเป็นช่วงปลายปีอากาศดีมากปีนั้นนะคะเป็นอากาศที่แบบว่าโหสดชื่นนะคะไปหลายๆอำเภอที่เขาบอกว่าอันเนี้ยคนชอบไปเที่ยวไปนอนไปอยู่กับธรรมชาตินะคะเราก็ไปมาเหมือนกันหลังจากนั้นเราก็มาที่สมุทรสงครามค่ะสมุทรสงครามเนี่ยมีหลายที่น่าเที่ยวนะคะอย่างเช่นปลูกป่าชายเลนไปเนี่ยไปติดต่อกับผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็นั่งเรือของเรานะคะเป็นเรือหางยาวออกไปเขาก็พาลอดอุโมงค์ชายเลนแล้วระหว่างนั้นก็เห็นลิงนะคะทีเนี้ยเขาก็ให้เราอ่ะไปปลูกป่านะคะแล้วก็โยนอาหารให้ลิงค่ะหลังจากนั้นก็พาไปเล่นสกีน้ำนะคะซึ่งช่วงที่ไปเนี่ยมันเป็นช่วงที่แบบเป็นหน้าหนาวน้ำมันสูงนะคะแต่คนเรือบอกว่าถ้ามาหน้าร้อนเนี่ยเราจะได้สัมผัสอีกบรรยากาศหนึ่งคือเป็นแบบถลายไปตามเลนนะคะเลนแล้วก็เก็บหอยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็คือได้เรียนเรื่องของธรรมชาติสภาพแวดล้อมไปในตัวอีกทริปหนึ่งที่สมุทรสงครามนะคะคือเราก็ไปกับเพื่อนกลุ่มโฮมสคูลค่ะอันนี้ไปพายคายักนะคะอยู่ตรงอ่าวไทยนะคะอยู่ริมขอบๆนะคะก็ไปฟังคนที่แบบเขามีภาระใจในการที่จะฟื้นฟูธรรมชาติแล้วก็สร้างแหล่งท่องเที่ยวให้กับสมุทรสงครามอันนี้เราพายแบบโหไปกิโลกิโลเลยนะแบบเมื่อยมากเลยกลับมานี่แบบแทบสลบเลยนะเพราะลำของเราเนี่ยมันมีสามคนและแถมเรายังเอาของเอาน้ำอะไรอย่างเงี้ยใส่เป้มากินอีกก็คือแบบใช้พลังในการพายเยอะมากหลายกิโลนะคะใครจะไปนี่ต้องฟิตแขนไว้เลยนะคะแล้วก็ใส่แบบหมวกอะไรเงี้ยที่บังแดดไว้ด้วยอีกทริปหนึ่งค่ะที่ชอบมากๆเลยก็คือกาญจนบุรีค่ะอันนี้ไปรีสอร์ทที่มีน้ำพุร้อนนะคะและขอบอกว่าน้ำพุร้อนของเขาเนี่ยไม่ใช่น้ำพุร้อนธรรมดานะแต่มันเป็นน้ำพุร้อนที่แบบมีหลายสมุนไพรมากอยู่ในบ่อนะคะคือบ่อนี้แช่น้ำนมบ่อนี้แช่กาแฟบ่อนี้เป็นแบบตะไคร้ใบมะกรูดเอ่อเป็นใบเตย คือสารพัดอะบ่อประมาณ สิบยี่สิบ บ่อได้นะคะ ที่มันเป็นแบบอะไรต่างๆกันเนี่ยหลายบ่อมากเขาจะมีชุดให้เราเปลี่ยนนะคะ และอีกอันนึงก็คือจากน้ำพุร้อนเนี่ยเราก็ไปเที่ยวอนุสรณ์สถาน คือคิดว่าหลายคนเวลาไปกาญจนบุรีเนี่ยอาจจะไปเที่ยวสุสานใช่ไหมคะ แต่อันนี้คืออนุสรณ์สถานค่ะ ต่างชาติเขาลงทุนสร้างขึ้นมาเลยนะคะ มันเป็นเหมือนอนุสรณ์สถานตรงช่องเขาขาดที่มีการสร้างรถไฟสายมรณะ เราก็เดินไปตามทางที่แบบประวัติศาสตร์นะคะที่เขามีการสร้างกันจริงๆ แล้วก็ได้รับฟังเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับสงคราม หรือความรุนแรงที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอันนึงที่แบบอยากแนะนำให้หลายๆคนเนี่ยลองไปดู หลังจากนั้นค่ะเราก็บินขึ้นเหนือไปนะคะ ไปที่เชียงรายก็คือไปที่สวนแม่ฟ้าหลวงนะคะ ไปอยู่ดอยตุงมาสองวัน เข้าพระตำหนักดอยตุงลูกก็ได้ใส่หูฟัง ฟังพระราชประวัตินะคะ ของสมเด็จย่า และเข้าชมหอพระราชประวัติ ซึ่งจริงๆมิเจมาหลายครั้งแล้วนะ ที่ดอยตุงแต่เพิ่งเคยเข้าหอพระราชประวัติครั้งแรก เป็นเรื่องของครอบครัว ครอบครัวหนึ่งที่มีผลกับคนในประเทศไทยมากมาย อันนี้ก็น่าไปเช่นเดียวกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็กลับมาอยู่บ้านนะ คือไปเยอะมาก แต่ว่ากลับมาอยู่บ้านเนี่ยสิ่งที่มิเจฝึกลูกนะคะ ก็คือเรื่องของงานบ้านค่ะ ให้ล้างจานซักผ้าตากผ้าพับผ้า แม้เป็นผู้ชายก็อยากให้เขาดูแลตัวเองเป็น แล้วก็ฝึกวินัยด้วยนะคะ ในการที่ดูแลตัวเอง แล้วก็มีจุดหนึ่งที่เราได้ทำในกิจกรรมสำหรับบ้านของเราก็คือจัดงานค่ะ ตอนที่เรามาอยู่แรกๆนะคะ เราก็อยากให้เด็กๆที่มาเล่นกันเป็นเพื่อนบ้านกันเนี่ย ได้มีกิจกรรม พอใกล้วันฮาโลวีน เราก็เลยจัดฮาโลวีนนะคะ พ่อแม่ลูกสามคนช่วยกันสูบลูกโป่ง ตกแต่งคิดเกมคิดโปรแกรม แล้วก็เชิญเพื่อนบ้านให้ใส่ชุดแฟนซีมาประกวดนะคะ ทีเนี้ยผลตอบรับมันออกมาดีค่ะ เขาก็เลยแบบอยากให้เราจัดคริสต์มาสนะคะ เราก็เลยกลายเป็นแม่งานจัดคริสต์มาสในหมู่บ้าน ทีนี้ก็มีเพื่อนบ้านเนี่ยอาสาตัวมาช่วยละ เพราะว่ามันเป็นงานใหญ่นะคะ จัดงานเนี่ยครั้งนี้นะคะ มีคนมาร่วมร้อยกว่าคนนะคะ ซึ่งคนในหมู่บ้านบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่มีการรวมตัวคนในหมู่บ้านมากขนาดนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากบอกว่าสำหรับคำถามที่ถามว่าเด็กโฮมสคูลจะมีเพื่อนไหม เนี่ยค่ะคำตอบ มีเพื่อนหรือไม่มีเพื่อนก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่ค่ะ ขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราเนี่ยสร้างโอกาสให้ลูกมีเพื่อนมากน้อยแค่ไหนนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นเด็กโฮมสคูลหรือไม่โฮมสคูลเลยสำหรับครอบครัวของมีเจนะคะ จุดเด่นก็คิดว่าน่าจะเป็นการท่องเที่ยวค่ะ คือเราอยากให้ลูกเนี่ยมีประสบการณ์ การเรียนรู้นอกสถานที่นอกห้องเรียนนะคะ ไหนๆเราเลือกทำโฮมสคูลแล้วจะมาอุดอู้อยู่ที่บ้านทำไม แล้วด้วยความที่พ่อแม่นะคะ ก็คือตัวมิเจกับป้าโจเนี่ยทำอาชีพอิสระ เราก็เลยสามารถที่จะออกไปทำกิจกรรมนอกบ้านได้ ไปท่องเที่ยวที่ต่างๆได้ เราก็อยากให้ลูกเนี่ยได้มีประสบการณ์กับตัวเขาจริงๆนะคะ ไม่ใช่แค่ฟังหรือว่าดูคลิปเท่านั้น แต่ว่าให้เขาเนี่ยได้รับประสบการณ์นั้นโดยตรง มันจะ impact กว่าฟังเขาเล่ามาหรือดูมาเท่านั้นนะคะ เราได้เรียนรู้บูรณาการหลายวิชาในหนึ่งประสบการณ์ เวลาเราออกไปหนึ่งทริป เราก็ได้ทั้งประวัติศาสตร์ ได้ทั้งสิ่งแวดล้อมภูมิศาสตร์นะคะ ได้เรื่องคนพูดคุยชีวิตของเขานะคะ ได้เรื่องการเตรียมตัว อะไรต่างๆมันเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับครอบครัวของเราตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา แล้วก็หวังว่าเรื่องราวก็จะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่ผู้ปกครองและคนที่ได้ฟังด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Read for Family มีเจชวนฟัง แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
เรียนรู้เรื่องคนใกล้ตัวเพราะครอบครัวสำคัญที่สุด Read for Family.
Read for Family มีเจชวนฟัง